งานของเราเนี่ยครับ อันนี้รถไฟเดี๋ยวรอขึ้นนะครับ อันนี้เป็นรถไฟทั้งหมดนะครับ อยู่ในรถคันนี้นะครับ ครับผมสวัสดีครับ
มานานยัง
เพิ่งถึงครับ บรรยากาศหน้างานนะครับ วันนี้ เดินทางสะดวกครับ ของกินง่ายมาก ๆนะครับ สู้ๆนะครับ เตง เตงสู้ๆนะครับ
ครับ
นี่บักหลาอายุเท่าไหร่จักปีแล้วครับ
สิบแปดครับ
สิบแปดปีใหญ่ป้านี่มี มีบอลลูก
มีครับ
เอาเนาะ <laughs> ป้าดเนี่ยให้ผู้ชมดูหน่อยป้าดชื่อบักหลาชื่ออย่างครับ
ชื่อด้าครับ
ชื่อด้านะครับ
ครับ
ด้าเกิดพศอะไรลูก ห้าสองห้าสี่ห้าหก
เอา หาที่ครับเกินนะ
ป้าด อืม เออเออเออหนูนั่งดีๆลูกข้างล่างอ่ะ
มึงจะตัดแนวนั้น
แต่นั่งไปก็มองไม่เห็นหรอก
ตัดแนวไหน บอลไม่เคย ไม่เห็น ใส่
เตรียมไฟนะครับ
น้ำน้ำว่าเขาแบกไปเยอะ
นี่รถไฟเตรียมเข้าแล้วนะครับ วันนี้ต้องขอบคุณน้ำดื่มช้างนะครับ ผู้สนับสนุนนะครับ วันนี้ น้ำดื่มช้างมาเป็นผู้สนับสนุนนะครับ น้ำดื่มตราช้างนะครับ งานวันนี้นะครับ
เอ้ยคุณพ่อลงแล้วแย่งไฟนั่น
ใกล้แล้วใกล้แล้วครับทุกคน เหลือขึ้นไฟก็
นั่งขายอยู่
นิดนึง ขึ้นไฟเดียวก็เสร็จแล้วเนี่ยแป๊บเดียว
เงินครับ ไปถึง
เออทำจอแบบนี้ดีเนาะ มันยกยกเสียบ ยกยกเสียบไม่ได้ ถ้าไปขึ้นทีละอันเนาะเนาะ ทั้งสายทั้ง พอเออเดินหน้ามาหน่อย
รอตรงรอตรงไปไปเลยไปนี่ ขึ้นรอตรงขึ้นรอตรงแล้วก็ถอยยาวเลย
เอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรถเรือบอกก่อน
ยะ
เรือ
อันนี้บรรยากาศหน้างานนะคะทุกคน อันนี้ประดับไฟประดับ บรรยากาศหน้างาน สวัสดีครับเตงเหนื่อยไหมอะ เตง อย่าตากแดดเยอะนะลูก นี่นะครับ มาซื้อตั๋วทางเข้าตรงนี้นะครับ แล้วก็ นี่ทางเข้านะครับ ทุกคนแล้วก็จะเดินเข้ามา พื้นที่สะดวกสบายนะครับ ไม่มีขี้ตมเด้อนี่ เป็นลานหินสบายๆนะครับ ทำการแสดงหนึ่งทุ่มตรงนะครับ ตรงนี้นะครับ อันนี้ทีมงานน้ำดื่มเบียร์ช้างครับผม เออ <laughs> น้ำดื่มตราช้างนะครับ วันนี้ ใกล้แล้วครับ เหลือขึ้นไฟแล้วก็ฉากบนนะครับ ก็เสร็จแล้ว อีกไม่เกินหนึ่งชั่วโมงเท่านั้นครับผม พร้อมทุกระบบ หลังจากเสร็จตรงนี้เราก็จะ check sound นะครับ บักลาครับ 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 อันนี้ตัวไอ้นี้ใช่ไหมไดไอใช่ไหมเนี่ย ตัวฉีดไดไอป่ะ
ครับ
เออ นี่แหละ อันเอา หนูเอาไปซ่อนพ่อโจหน่อยนะลูกไม่ไหวพ่อโจกดทั้งคืนเลย หมดวันละถังมั้งเนี่ยน้ำยา
ไม่ได้เอาไปตลอด ไม่ได้เอาไปตลอด ไม่ได้เอาไปตลอด
เอ้ย นี่นะครับทุกคนบรรยากาศ เองครับ น่ารักจังเลยครับ ครับบักลาเฮ้ย ออกกำลังกายนะครับ มาเลยครับ นี่ ครับป๊าดอันนี้เหลือเหลือฉากนี้ขึ้นเดียวก็เสร็จแล้วเนาะ
ใช่ครับแล้วก็ปล่อยไฟแล้ว
อืมอ๋ออุ้ยหนักดินี่
เด็กนิดเดียว
อันนี้ใช้คนยกกับเครนอันไหนไวกว่า
คนยกไวกว่า
พวกนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
เครนเฉพาะยกไม่ไหวนะไอ้พวกจอแต่มันก็ดี
ใช่ อันนี้ยกไวกว่าคนยกไวกว่า
เพราะจอถ้ามานั่งประกอบทีละอันทีละอันเหมือนเดิมก็โอ้โหก็จะเสร็จ อันนี้เฉพาะจอเป็นบางส่วนนะฮะทุกคน ใกล้แล้วครับ ใกล้แล้วตอนนี้ สู้ๆนะครับเตง คิดถึงเตงจังเลย เมื่อคืนเตงไปไหนมาครับ
เมื่อคืนไปไงถ่ายละครไง
ใช่หรอทำไมเราเขาไม่เจอเตงเลยอ่ะเมื่อคืนอ่ะ
โอ้ก็นอนนอนหลับอย่างเดียวเลย
ใช่หรอ
โอ้ยก็วันอยู่กำลังใส่ได้นอนชั่วโมงครึ่งแล้วตีรถมาเลยไง
เตงหายไปไหนมาหรือเปล่าเมื่อคืนอ่ะ
ไม่ไปไหนมา
เออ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 ใกล้แล้วครับทุกคนตอนนี้เราเหลือแค่ตัวขึ้นฉากนะฮะ พี่แบงค์สู้ๆนะครับ พี่แบงค์สู้ๆนะครับ เออเออ อันนั้นพี่แบงค์ได้ข่าวว่าจะไปเอากินไอ้นั่นเหรอกูต้าเหรอ ป้ากินหมดโกดัง อัน สิบล้อประมาณสามเที่ยวอะ แบบเนี้ย อันนี้หกล้อใช่ไหมต้องเอาสิบล้อ
สิบล้อถึงจะขาว
แมนจะข่าวเปล่าไม่รู้ มาให้กำลังใจทีมงานทุกคนนะครับใคร อยากสนับสนุนเครื่องดื่มนะครับให้กับ ผู้อยู่เบื้องหลังนะครับก็ทักทายกันได้นะครับ เอ็ม ร้อยห้าสิบ สปอนเซอร์นะครับซื้อเข้ามาได้เลยนะครับผม ใครที่อยากสนับสนุนเรื่องเครื่องดื่มนะครับก็ทักเข้ามาได้นะครับ สนับสนุนกันนะครับให้เป็นกำลังใจให้ทีมงานของเรานะครับ โอ้ทุกคันใส่ ดูสิหนักมากนะทุกคน เนี่ยปึ๊บ ใกล้แล้วใกล้แล้วต่อไปก็จะเป็นทีมไฟนะครับอันนี้คือทีม คอนวอยนะครับพวกเวทีนะครับเขาก็จะแบ่งหน้าที่กันอย่างถูกต้องและลงตัวนะครับว่าคนนี้ทำอันนี้คนนี้ทำนี่มันก็เลยไวครับทุกคน นี่จอใหญ่กำลังขึ้นแล้วครับ อันนี้จอพวกนี้เป็นตัวประกอบสำเร็จนะครับหนึ่งสอง จอเยอะมากแล้วก็หนักมากๆนะครับจอพวกนี้หนัก มากๆเลย ครับไปให้กำลังใจกันครับ โอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราไปดูแผนกไฟกันนะจ๊ะ